HX 35ครับ อันนี้ลงเครื่อง HO7C แฮนด์โบเดิมนะครับ มีชุดแปลงถ่านไปด้วย อันนี้เป็นชุดแปลงถ่านนะครับ มีทอปูนะครับ มี เทอร์โบ HX 35ใหม่โครงหลังเบอร์ 55 นะครับ เป็นเทเลอร์ แล้วก็มีเกจแยกด้วยนะครับ ชุดนี้ก็อยู่หมื่นนิดๆครับ ไม่แพงนะครับ อันนี้ AR42 เหมือนกันนะครับ โครงหลังเบอร์ 4 อันนี้ไปใส่รถไถนะครับ อันนี้ชุดดากอนครับ 4JB TFR ก็ อันนี้เป็นรถดำดินนะครับ เป็นกาเลตโครงซิ่งเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ใส่เกจแยกนะครับ อันนี้แมคโครครับ เทอร์โบเดิมมีปัญหา AR42 เทอร์โบเดิมเป็น มีอาการใบหลังกัดไฟ นะครับ ไฟมันกัดจนหมดอะฮะใบหลัง ก็เลยเลือกเปลี่ยนเป็นครึ่งท่อนไปนะครับ ครึ่งท่อนตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรเลย เรียบร้อยครับ พรุ่งนี้ออกทั้งหมดนี้เลยครับ จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ